สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณคิดว่าระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลเนี่ยใครเก่งกว่ากันครับผม
ดูป้าย ดูป้าย ดูป้ายรู้เลยว่าแมนยูแน่นอน
ดูเสื้อพี่ดูเสื้อดีกว่าลิเวอร์ดีกว่าเยอะ
เป็ด เป็ด
เป็ดเยอะหมาถือส้อมผมยังไม่พูดเลย
ไอ้บ้านเรียกเป็ด <laughs> เสียบเป็ดแดกอะสัตว์
ก็พี่ ฟอร์มช่วงเนี้ยดูแค่แบบดูไม่ยากอ่ะ
มันจะดูแค่ฟอร์มไม่ได้ สุดท้ายอ่ะมันต้องไปดูที่ว่าใครได้แชมป์หรือเปล่า
ตารางคะแนน ตารางคะแนน
อยู่สูงไปก็เท่านั้น
ยูฟ่าก็ไม่ได้เล่นแล้วอ่ะ
สุดท้ายได้ถือถ้วยหรือเปล่า
ก็รอดูก็เข้ารอบแล้ว
FA
อ่ะ
มี FA
FA โอ้ถ้วยมิกกี้เมาส์
ยูโรปา
เอ้ายูโรป้ายังได้ไปอ่ะ
เห็นไหมที่ปีที่แล้วแมนยูไป
เอา
บอกกระจอก
ไปทำไม
มันเก่งกว่าตรงไหน
ไม่เสียค่าเครื่องบินพี่แบบมันเสียค่าเครื่องบิน
เรา ถ้ามันเก่งจริงนะ
พี่รู้ไหม
ถ้ามันเก่งจริงมันต้องได้แชมป์แล้วก็ไม่เสมอ
อ้าว
0-0
พี่คิดดูว่าไปเล่นยูฟ่า
ขนาดพับสนามเล่นยังตีเสมอ
เอาเรื่องนี้ก่อนเล่นยูฟ่าเนี่ยพี่โอ้โห เขาต้องเปลืองค่าเครื่องบินไปเท่าไหร่เนี่ยถ้าเอาเงินค่าเครื่องบินไปซื้อนักเตะเนี่ยคุ้มกว่าเยอะ
แมนยูรวยถ้าไม่รวยจริงไม่ซื้อแอนโทนีมา
ไปก็ตกรอบ ซื้อมาทำไมซื้อมาทำไม
หมุนซื้อมาหมุนโจเลยลิเวอร์ทำได้หรือเปล่า
อ้าวเขาไม่เน้นหมุนหมุนหมุนทำไมหมุนไม่ได้อะไรอ่ะ
แม่ ซื้อนักเตะมา ซื้อนักเตะมาจะยิงจะยิงจะยิงมันต้องมีแบบ passion ของนักเตะในการโชว์
เอางี้ว่ะ
skill
เรื่องนักเตะเอาเรื่องแชมป์ดีกว่า นัดล่าสุดที่แมนยูเนี่ยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยเมื่อไหร่จำได้ป่ะหรือลืมไปแล้วหรือลืมไปแล้ว
จำได้แต่ triple แชมป์
โอ้ถึงเป็นแชมป์เฉย
ลิเวอร์พูลล่ะ
อ้าวก็เนี่ยปีโควิดไง
<laughs> ได้แชมป์ทันที
อ้าว
ไอ้เฮ้ยโควิด
ก็
ภูมิใจ
อ้าว
นี่คือภูมิใจ
เอาแล้วแมนยูมีแชมป์ไหม
มี triple แชมป์
เอานี่แล้วล่าสุดเนี่ย
รู้จักไหม
รู้จักอยู่ก็รู้จักอยู่
รู้จักไหม 26 ปี
รู้จักอยู่
26 ปีได้แชมป์พรีเมียร์ลีก1 ครั้ง นี่คือภูมิใจ
เอาแล้วล่าสุดแมนยูได้แชมป์อะไรมีไหม
คาราบาวครับ
ถ้วยมิกกี้เมาส์นะ
โอ้โหมิกกี้เมาส์นี่สปอนเซอร์เขาสุดยอดระดับพี่แอด
เงินรางวัลเท่าไหร่
แล้วลิเวอร์ได้อะไรอะคาราบาวก็ไม่ได้ FA ก็ไม่ได้พรีเมียร์ลีกก็ไม่ได้เนาะมีแชมป์หนึ่งแชมป์นี้นี่น่าภูมิใจที่สุดเลยแชมป์ว่าว
แชมป์อะไร แชมป์เบ้าเฉย
<laughs>
อ้าว เนี่ยล่าสุดเนี่ย เอาล่าสุดเนี่ยนะ70เนี่ย70นะพี่จำได้ไหม
ของขึ้นเลยว่ะ
70จำได้ไหม
ชนะไม่ว่าจะ 7-0 หรือเนี่ยคือแม่งโดนล้อแม่งอยู่สกอร์เดียวแต่สุดท้าย ชนะไปแล้วได้แชมป์ไหม
เอาแล้ว70นะพี่สกอร์มันขาดขนาดนั้นน่ะ
สุดท้ายเขาก็มองแค่ว่าผลแพ้ชนะไม่เชื่อถามผู้ดู
อ้าว
ถามผู้ดูได้เลยสุดท้ายเขาดูกันแค่ผลแพ้ชนะแค่นั้นไม่มีใครเขาบอกว่าชนะ 7-0 แล้วคุณจะได้แชมป์มันไม่ใช่
เอาแล้ว
มันไม่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูล
นี่ผมนึกว่าเจอเชฟฟิลด์นะลิเวอร์พูลอ่ะ
โอ้โหกูร้อนเลย
70นัดล่าสุดก็บุกแบบยิงจนเมื่อยตีนอ่ะ
ไม่คือ โทรไปคุยกับเทนฮากเทนฮากบอกว่าเดี๋ยวเราซ้อมเกมรับก่อนช่วงนี้เกมรับเราไม่ค่อยดีไง
โอเค
วารานเพิ่งกลับมาก็เลยฟอร์ม
แต่ผมบอกเลยว่ายังไงลิเวอร์พูลก็ดีกว่า
เดี๋ยวนัดหน้ารู้เลย
ยังไงลิเวอร์พูลก็ดีกว่า
แมนยู
ไม่เชื่อนะถามคนดูดู
อ่ะ
ถามคนดูอยู่
ใครเม้นถูกใจนะ
เม้นมาว่าใครแม่งเก่งกว่ากัน
ลองมาดูว่าแมนยูหรือลิเวอร์พูล
ใครเก่งกว่ากัน
ยังไงก็แมนยูแค่นั้น
ยังไงก็ลิเวอร์พูลแค่นั้นแหละ
แมนยู ยังจะเถียงอีกถามดิเราคอยดูเลย
ไปถามคนดู